หูฟัง SoundPEATS 5 รุ่นราคาต่ำพันตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ คลิปนี้แนะนำกันกับหูฟังจาก SoundPEATS ครับ ต้องบอกเลยว่าราคาโดนใจสุดๆ เพราะว่า SoundPEATS เนี่ยเขาปรับราคาลงมาแล้วหลายรุ่นเลยครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยราคาที่สูงที่สุดเลยคือ 990 บาทเท่านั้น แนะนำกัน 5 รุ่นด้วยกันมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ตัวแรกก่อนเลยนะครับกับ SoundPEATS Free2 Classic ตัวนี้ราคาเบาที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับ599 บาทครับ จากเดิมนี่เขาราคา 990 บาทครับ ใครที่ต้องการหูฟังดูหนังดู YouTube ฟังเพลงเสียงดีนะครับ ในราคาที่ไม่สูง ดีไซน์สวย หูฟังใส่สบายนะครับ มีขนาดเล็กแนะนำตัวนี้เลยกับหูฟังทรง in-ear ครับ เบาใส่สบายฮะ โทนเสียงกลางนี่จะเด่นนะครับ ตัวนี้โน้ตก็ชัดฟังง่าย เสียงร้องนี่ไม่จมไปกับเครื่องดนตรีครับ เบสก็นุ่มลูกใหญ่เลย แต่ไม่กระแทกนะครับ อารมณ์หนานุ่ม driver ของเขาขนาด 6 มิลลิเมตรครับ บลูทูธเนี่ย 5.1 แถมมากับการกันละอองน้ำที่ IPX5 ด้วยครับ หูฟังใช้งานได้ต่อเนื่อง 6-8 ชั่วโมง รวมกับเคสชาร์จเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดถึง 30 ชั่วโมงเลยครับ กับ SoundPEATS Free2 Classic ขยับราคาขึ้นมากับ SoundPEATS Max ตัวนี้นะครับ ราคา 699 บาทครับ ตัวนี้แนะนำสำหรับคนออกกำลังกายเพราะว่ากันน้ำกันเหงื่อระดับ IPX7 นะครับ แถมฟังเพลงนี่ก็ดี ใส่กระชับหูครับ ด้วยทรง in-ear แบบมีก้าน เป็นแบบ Dual Host ครับ ก็คือสลับใช้งานหูซ้ายหูขวาได้ โดดเด่นด้วยเสียงกลางแล้วก็เบสที่กระชับครับ หนักแล้วก็แน่นด้วย ตัวนี้มากับบลูทูธ 5.0 หูฟังใช้งานได้ต่อเนื่อง 6-9 ชั่วโมง กับ SoundPEATS Max ต่อกันที่ SoundPEATS Life ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าผมเคยรีวิวไปแล้วก็สามารถย้อนไปชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ที่เคยรีวิวกันไปครับ ตัวนี้ราคา 990 บาทครับ จากเดิม 1,590 บาท ตัวนี้คือฟังก์ชันครบๆเลยนะครับ ในราคาเบาๆนะครับ มีทั้งระบบ ANC ตัดเสียงรบกวนที่ 25 เดซิเบล หรือจะเปิด Transparency แบบได้ยินเสียงภายนอกก็ได้ครับ จะเล่นเกมก็มีโหมดเกมลดการ delay และไมค์เนี่ยคุยโทรศัพท์ต้องบอกว่าชัดมากๆ และการฟังเพลงครับที่ต้องบอกว่าเบสใหญ่กระแทกแบบตึบๆเลย รายละเอียดเสียงไม่โดดเด่นมากนะ แต่ว่าก็ชัดเจนนะครับ เสียงกลางก็ไม่กว้างเท่าไหร่ คือวางเสียงมาแบบกลางๆเลยนะฮะ เน้นไปที่เบสครับตัวนี้และเสียงแหลมที่ฟังแนวร็อกแล้วก็ป๊อปได้ดีนะครับ มากับ driver ขนาด 12 มิลลิเมตรครับ มากับบลูทูธ 5.2 พร้อมกันน้ำครับที่ IPX4 ใช้งานได้ต่อเนื่อง 5 ชั่วโมง รวมกับเคสชาร์จสูงสุดอยู่ที่ 25 ชั่วโมงครับ ต่อกันที่หูฟังสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายแบบจริงจังเลยนะครับ กับ SoundPEATS S5 ตัวนี้ครับ 990 บาท จากเดิม 1,090 บาทครับ ตัวนี้เหมาะกับการออกกำลังกายครับ เพราะว่ามีการกันน้ำถึง IPX7 เลยนะครับ กันน้ำฝนต่างๆ เหงื่อก็คือสบายเลย และมีที่เกี่ยวหูกันหูฟังหลุดเลยครับ ก็อย่างที่บอกทำมาเพื่อการออกกำลังกายโดยเฉพาะ แต่ว่าใส่สบายมากๆนะครับ ตัวนี้แล้วก็เด่นในเรื่องของรายละเอียดเสียงครับ มีการแยกเบสกลองเสียงร้องต่างๆได้ดี เบสนี่กำลังดีนะครับ ส่วนเสียงร้องก็ใสชัดครับ เหมาะกับแนวอะคูสติก ป๊อป แจ๊ส อะไรแบบนี้นะครับ โดย driver ของเขาอยู่ที่ 12 มิลลิเมตรครับ แล้วก็มากับบลูทูธ 5.0 มาที่หูฟังทำงานกันบ้างกับ SoundPEATS A7 Pro ตัวนี้นะครับ 990 บาทครับ จากเดิม 1,190 บาท ตัวนี้เหมาะกับคนที่ต้องการหูฟังเพื่อใช้งานอย่างพวกประชุมออนไลน์ หรืองานที่ต้องมีการคุยโทรศัพท์อยู่บ่อยๆนะครับ อย่าง Telesales หรือว่า Call Center ตัวนี้เป็นหูฟังบลูทูธไร้สายพร้อมไมโครโฟนที่ยื่นออกมาต่างหากนะครับ มี AI Noise Cancellation ลดเสียงรบกวนอัจฉริยะครับ AI แยกเสียงของเราจากเสียงรบกวนได้เองด้วย แล้วก็เพิ่มความชัดเจนให้กับเสียงสนทนา ตัวไมค์นี่หมุนได้มากถึง 270 องศาครับ รองรับทรงมุมปากของเราพอดีฮะ น้ำหนักก็เบานะครับ แถมคาดศีรษะเนี่ยสามารถปรับได้ด้วย ที่ปิดหูเองก็สวมใส่สบายนุ่มครับ ตัวนี้ standby ได้สูงสุดที่ 200 ชั่วโมงเลยครับ ใช้ฟังเพลงได้ถึง 60 ชั่วโมง แล้วก็สนทนาต่อเนื่องได้ถึง 40 ชั่วโมงครับ จะใช้กับมือถือนะฮะ โน้ตบุ๊ก PC ก็คือได้หมดเลย มากับบลูทูธ 5.2 ครับ และนี่ก็คือหูฟังราคาต่ำพันจาก SoundPEATS ครับ น่าสนใจสุดๆเลยนะฮะ มีหลากหลายการใช้งานด้วย ตั้งแต่ความบันเทิงเลยชมคอนเทนต์ฟังเพลงนะครับ ไปจนถึงออกกำลังกาย และมีหูฟังสำหรับการทำงานด้วย คุณผู้ชมก็ลองเลือกดูนะครับ ว่าอันไหนเหมาะกับการใช้งานของคุณผู้ชมครับ แต่ที่แน่ๆก็คือราคาสบายกระเป๋าสุดๆเลยกับหูฟังไร้สายจาก SoundPEATS นั่นเองครับ ใครที่สนใจตัวไหนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นก็ไปกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอ QTaymee ใหม่มีอะไรมาแนะนำกันอีกในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ